กระสุนยางสีเขียวในลักษณะนี้ถูกยิงเข้าบริเวณใต้ตาซ้ายของนายเฉลิมจุลาไร
ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลี้ยงหลานนะ
อายุ สี่สิบ ปี เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะที่เขาและผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงกำลังผลักดันทหารไม่ให้เข้าไปในพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มนปช.บริเวณสี่แยกคอกวัว หลังถูกยิงเขารู้สึกเหมือนตาบอดทั้งสองข้างเพราะมองไม่เห็นนานหลายนาทีโดยทราบจากแพทย์ในภายหลังว่าแรงอัดจากกระสุนยางทำให้กระดูกแตกไปกดจอประสาทตาซ้ายส่งผลให้ตาซ้ายสูญเสียการมองเห็นถาวรซึ่งถือเป็นผู้ทุพพลภาพ แม้จะมีใบรับรองแพทย์ยืนยันชัดเจนแต่ปคอป.กลับพิจารณาให้นายเฉลิมอยู่ในกลุ่มผู้บาดเจ็บไม่สาหัสซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริงเขาจึงไม่ยินยอมรับเงินเยียวยาในรอบแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาพร้อมกับยื่นอุทธรณ์ต่อปคอป.เพื่อให้ดำเนินการพิจารณาใหม่อีกครั้งแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เคสที่เปรียบเทียบได้คือคุณสันติพงษ์อินจันทร์นะครับคือเขาเขาก็อันนั้นเขาคือเขา ตาบอดในในในเหตุการณ์เลยคือก็โดนยิงที่ตาข้างขวาบอดเลยคือ ก็เขาบอดขวาเขาได้รับการพิจารณาว่าอยู่ในกลุ่มของผู้ทุพพลภาพ แต่ผมอ่ะบอดซ้ายแต่ผมบอดที่หลังบอดหลังจากการรักษา แต่ก็ยังไม่ได้รับการพิจารณา คือเป็นเพราะเราไม่ ไม่มีไม่มีสื่อไม่มีอะไรให้ให้ ให้เขารู้ว่าเราเป็นอย่างนี้ก็ถึงไม่ ไม่ได้รับการพิจารณาสักที
อุปกรณ์ทำอาหารอีสานเหล่านี้ถูกตั้งทิ้งไว้จนฝุ่นเกาะเนื่องจากนายเฉลิมไม่สามารถทำอาหารอีสานได้เหมือนเก่าแล้วเพราะการสูญเสียการมองเห็นที่ตาซ้ายทำให้การกะระยะจับข้าวของต่างๆไม่ถนัดมือส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานช้าลงและเหนื่อยง่ายกว่าปกติจนเขาและภรรยาต้องตัดสินใจปิดร้านอาหารมากว่า ห้า เดือนแล้ว งานหลักของนายเฉลิมทุกวันนี้คือการเลี้ยงหลานชายให้กับลูกสาวคนโตและรับส่งลูกชายคนเล็กระหว่างบ้านกับโรงเรียนแม้เขาจะยังสามารถขับรถจักรยานยนต์ได้แต่ก็ไม่ปกติเหมือนเก่า
อย่างอย่างขับมอไซค์แบบนี้เนี่ย มัน
คือเวลาเราขี่ไปอ่ะ ถ้าเราจะมองซ้ายเราก็ต้องหันให้มันสุดสุดสุดเนี่ยครับคือจะได้มี มองเห็น เอาตาข้างข้างเดียวมองครับเพราะว่าตาข้างข้างซ้ายมันมองไม่เห็น
อืม อืม
รัศมีการมองมันมัน มันต้องหันมากกว่าคนปกติ
อืม แบบนี้มันเคยเคยเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างไหมครับที่ที่อาจจะ มีผลหรือว่าเกิดมาจากเรื่องของสายตาที่มองไม่เห็น
อ๋อมันก็เกือบอะครับเกือบมีคือเราขี่ขี่ไปอะวันนั้นขี่ไปลืมเอาแว่นตาไปลืมเอาใส่แว่นตา แมลงบินเข้าตาข้างข้างขวาตาดีอะ ก็เบรกกลางถนนเลยครับรถหลังมาก็เบรกตามเพราะว่าเราไปต่อไม่ได้ โดนตาดีเข้าไปก็บอดหมดเลยครับเนี่ย เพราะข้างซ้ายมันบอดอยู่แล้ว
อืม
ปคอปกำหนดอัตราเงินเยียวยาความเสียหายในกรณีทุพพลภาพไว้ที่ สี่ล้านห้าแสน บาท เมื่อรวมกับเงินเยียวยาด้านจิตใจกรณีทุพพลภาพ สามแสน บาท จะเท่ากับ เจ็ดล้านห้าแสน บาท แต่เมื่อปคอปพิจารณาให้นายเฉลิมอยู่ในกลุ่มผู้บาดเจ็บไม่สาหัส เขาจึงจะได้รับเงินเยียวยาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ซึ่งน้อยกว่ากรณีทุพพลภาพประมาณ สิบ เท่า เวลาที่เนิ่นนานมากว่าหนึ่งเดือนทำให้นายเฉลิมเริ่มกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ตาซ้าย เพราะแพทย์เคยบอกว่า
ลงสิทธิ์คือเราไปยื่นว่าเราสูญเสีย
หากจอประสาทตาอักเสบมากกว่านี้อาจลุกลามมายังตาขวาทำให้มองไม่เห็นทั้งสองข้าง ซึ่งในวันพรุ่งนี้กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยารอบที่สองจึงต้องติดตามว่าจะมีชื่อของนายเฉลิมรวมอยู่ด้วยหรือไม่ และปคอปจะจัดให้เขาเป็นผู้ป่วยกลุ่มใด หลังจากที่นายเฉลิมได้ยื่นอุทธรณ์พร้อมใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าเขาเป็นผู้ทุพพลภาพ วีรนันท์กันหา Voice ที วี รายงาน